โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ รอบนี้จะไม่กดเชิญแล้วนะคะ ติดแล้วจะได้โซ่เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้สัญญาณเน็ตเราจะเป็นกุกุกกักกักนิดนึงนะคะ ไลฟ์ใน หัวข้อที่ว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ ต้องดูแลตัวเองต้องอาหาเงินเองปลดหนี้เองได้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ในฐานะที่เป็นบุคลากรของสาธารณสุขคนหนึ่งนะคะ ก็ เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้เสพข่าวนะคะว่า มีคำแถลงการอะไรยังไงออกมาบ้างนะคะ พอเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าใช้คำนี้แล้วกันนะคะ ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ถึงจะไม่มีกำลังใจยังไงเราก็ต้องทำงานอยู่ดีนะคะ เพราะว่ายังไงรู้ไหม จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมคนอื่นได้ไงคะ เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมคนอื่นได้ หรือว่าต่อให้ควบคุมได้จริงๆก็คงจะยากมากและน้อยมากนะคะ เพราะว่า คนอื่นมันเป็นอะไรที่อยู่นอกเหนือตัวเรานอกเหนือใจเราเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาคิดใหม่ทำใหม่ดีกว่าค่ะ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ แล้วก็ให้พวกเราทุกคนโฟกัสที่ตัวเราเองนะคะ โฟกัสที่ตัวเราเอง ควบคุมตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเอง รักตัวเองให้มากที่สุดดีกว่านะคะ ไม่ต้องรอการเยียวยาจากใครทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องรอนโยบายอะไรที่มันดีๆ ที่มันฟังแล้วเข้าหูอะไรทั้งนั้นนะคะ เรามีหน้าที่อะไรเราก็จงทำหน้าที่ของเราต่อไปให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย อย่าลืมที่จะรักสังคมนะคะ อย่าลืมที่จะรักสังคมและก็ประเทศชาติของเราด้วยนะคะ สยามประเทศของพวกเราเป็นแผ่นดินของพ่อหลวง สยามประเทศ ประเทศไทยเราเป็นแผ่นดินของพ่อหลวงที่พวกเรารักยิ่งนะคะ ถึงแม้วันนี้พ่อจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าในฐานะลูกนะคะ พวกเราเป็นลูกทุกคนเราจะต้องดูแลแผ่นดินนี้ให้ดีที่สุด ด้วยมือของพวกเราเองในแต่ละคนน่ะนะคะ แล้วก็ การที่จะดูแลประเทศของเราให้ดีที่สุดนั้น มันจะต้องเริ่มต้นจากหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือพวกเราค่ะ พวกเราหนึ่งคน หนึ่งคน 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 ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีร่วมกัน มีจิตสำนึกที่ รักประเทศนี้ด้วยกันทุกคนนะคะ หมวยว่าเราจะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์นี้ไปได้นะคะ คือตัวเราทุกคนนะคะ ถ้าเราหมวยคิดว่าถ้าเราดี เราดีจากเราทุกคนเนี่ย เราสำนึกดี เราทำดี เรารับผิดชอบดี ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมนะคะ หมวยเชื่อว่าประเทศเราจะต้องได้ดีแน่ๆนะคะ ส่วนคำแถลงการที่เราฟังไปแล้วนะคะ ทั้ง บุคลากรทางสาธารณสุขทุกคนที่ฟังไปแล้วอาจจะไม่ค่อยดีต่อใจเท่าไหร่ ก็ลืมมันไปซะเถอะนะคะ ก็ลืมมันไป ลืมมันไปดีกว่า แล้วก็ ตราบใดที่พวกเรายังทำงานได้อยู่นะคะ ก็จงทำงานของพวกเราให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปรอให้เขาทำอะไรถูกใจเรา แล้วเราค่อยลุกขึ้นมาทำงานแบบนั้นนะคะ ก็คงจะไม่ได้ทำงานนะคะ ชาตินี้ ถ้าเกิดว่างานนี้งานที่พวกเรากำลังทำอยู่เป็นงานที่เรารัก งานที่เรารัก แล้วก็งานที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออมันช่วยเหลือผู้อื่นได้ มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนี้ ก็ลืมคำแถลงการไปซะนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานใหม่นะคะ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน ให้กำลังใจเพื่อนร่วมประเทศชาติของเรา ไม่ต้องไปฟัง แล้วก็ไม่ต้องไปจดจำอะไรที่มันบั่นทอนกำลังใจของเรานะคะ เพราะว่ายังไงวันพรุ่งนี้เราก็ยังต้องมาทำงาน มันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราลุกขึ้นมาทำงานด้วย ด้วยหัวใจที่เบิกบาน ด้วยหัวใจที่เอ่อมาทำดีอะค่ะ มาทำดีไม่ต้องรอให้คนอื่นมาสนับสนุนอะไรมากมายเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ทำอยู่แล้ว ขอให้คิดซะว่าเราทำเพื่อแผ่นดินไทยของเรานะคะ เราทำเพื่อแผ่นดินของพ่อหลวงที่เรารักยิ่งนะคะ คือต่อให้เราบ่นไปนะคะ วิกฤตการณ์โควิดมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้จะดีขึ้นนะคะ ซ้ำร้ายยิ่งบ่นก็ยิ่งทำให้อะไรอะไรมันดูแย่ลงไปเนาะ อะไรอะไรมันก็จะยิ่งเลวร้ายขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราปล่อยพลังงานด้านลบเข้าหากันเนาะ แม้กระทั่งเรื่องเรื่องรายได้ของเราเองนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้ไปหวังการเยียวยาอะไรจากใครทั้งนั้นเนาะ เพราะว่าตราบใดที่เรายังมี มีมือมีเท้าของเราอยู่ มีสมอง มีพละกำลังของเราอยู่นะคะ อันนั้นคือเราสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ การที่เราไปโทษใคร หรือว่าการที่เราไปบอกว่าใครทำให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ นั่นเท่ากับว่าคุณได้ยกชีวิตของคุณอะไปให้เขาบริหารจัดการดูแลแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่เราคิดได้ว่าชีวิตนี้มันเป็นของเรา ต่อให้ รัฐบาลหรือว่าใครเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่ไม่ไม่ไปโทษ ไม่ไปโทษเขา ไม่ไป ไม่ไปกล่าวโทษเขาว่าเขาทำให้ชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้ว มันไม่มีใครจะทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงได้นะคะ ในทุกวิกฤต ยังมีคนที่รวยขึ้นได้เสมอ ในทุกวิกฤตยังมีคนที่สามารถลืมตาอ้าปากขึ้นได้เสมอนะคะ เพียงแต่เราสร้างโอกาสในวิกฤตนั้นที่ผ่านเข้ามานะคะ ไม่ใช่การฉวยโอกาสนะคะ แต่ว่าเป็นการสร้างโอกาส ไม่ใช่การที่เอ่อเอาไข่มาขายแผงละหนึ่งร้อยแปดสิบหรือว่าอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ อันนั้นเป็นหมวยมองว่ามันเป็นการฉวยโอกาสมากๆ แต่ถ้าการที่เราจะสร้างโอกาสก็คือเรามีอะไรที่มันพอจะแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ได้ เราก็เอามันออกมาดีกว่า เอามันออกมานำเสนอว่ามีใครกำลัง ต้องการสิ่งที่เรามีอยู่ ต้องการผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเอาออกมาช่วยกัน ไม่ใช่ว่าเอาออกมาขายในราคาที่แบบว่า ขูดเลือดขูดเนื้ออะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เหมาะสมสิ่งที่ดีหมวยเชื่อว่าแต่ละท่านมีวิจารณญาณของตัวเองนะคะ มีวิจารณญาณว่าตอนนี้ตัวเองกำลังฉวยโอกาส หรือว่าตัวเองกำลังสร้างโอกาสนะคะ การฉวยโอกาสมัน เหมือนว่าทุกคนน่าจะ พอตัดสินได้ว่าอันไหนคือการฉวยโอกาสว่าอันไหนคือการสร้างโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เราจะสร้างโอกาสก็คือเราจะต้องช่วยให้คนอื่นได้ได้ดีในเหตุการณ์ที่มันวิกฤตแบบนี้ด้วยเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าในส่วนของหมวยเองนะคะที่หมวยพยายามจะนำเสนอก็คือการสร้างรายได้จากงานออนไลน์การสร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านไป ทำธุรกรรมหรือว่าไปทำงานไปทำอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีข้อจำกัดเรื่องการออกจากบ้านอยู่แล้วการที่เราสามารถทำงานผ่านออนไลน์ได้นั้นมันย่อมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราจะ ยังสร้างรายได้ได้ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับเนื้อหาในการสร้างรายได้กับงานออนไลน์หมวยก็ให้ลิงก์ไว้แล้วนะคะให้ลิงก์ไว้ก่อนที่จะมาไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะใครที่ต้องการจะศึกษารายละเอียดยังไงก็คลิกลิงก์เข้าไปหาหมวยนะคะวันนี้ประเด็นหลักๆคือไม่ได้จะมา present งานออนไลน์ของตัวเองแต่คืออยากจะมาให้กำลังใจกับ คนที่เสพข่าวแล้วหมดกำลังใจนะคะใครที่หมดกำลังใจหมวยเป็นคนหนึ่งที่ก็หมดกำลังใจเหมือนกันค่ะฟังแล้วก็หมดกำลังใจแต่ว่า ไม่บ่นดีกว่านะคะเพราะว่ายิ่งบ่นไปก็ยิ่งดึงพลังตัวเองของตัวเองลงนะคะแล้วใครที่ได้ยินฟังใครที่มาได้ยินได้ฟังคำที่เราบ่นเขาก็จะยิ่งพลังงานตกลงไปด้วยนะคะไม่อยากให้ทุกคนพลังงานตกในภาวะวิกฤตแบบนี้เพราะว่าเราจะต้องรักษาใจรักษากายรักษาพลังของเราไว้ให้แข็งแรงเพื่อที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะคะมีอะไรให้เราจะต้องรับมืออีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเรา เติมพลังใจให้กันดีกว่าแทนที่จะมาทำให้แต่ เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกแย่รู้สึกนอยไปกันใหญ่นะคะโอเคค่ะ สำหรับคนที่ต้องการจะสร้างรายได้จากงานออนไลน์นะคะก็คลิกลิงก์เข้าไปในห้องที่หมวย แชร์ลิงก์ไว้ได้เลยนะคะไว้ ถ้าเกิดว่าคลิกเข้าไปแล้วนะคะอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ทักมามาสอบถามในห้องนั้นก็ได้หรือว่าจะทักมาถามหมวยส่วนตัวก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันถ้าเกิดว่าคนที่ไม่อยากจะเรียนรู้อะไรนะคะแต่ว่าอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางที่จะที่จะพาตัวเองให้มันรอดพ้นวิกฤตไปได้อยู่นะคะ โอเคค่ะรายละเอียดเข้าไปเจอกันในห้องนะคะวันนี้ไลฟ์ให้กำลังใจนะคะแค่นี้ละค่ะ อย่าให้คำพูดของใครมันมาทำให้เรารู้สึกแย่จนเกินไปนะคะ ถึงเราจะรู้สึกแย่อยู่บ้างนะคะ ก็ตั้งสติแล้วก็เรียกสติตัวเองกลับมา แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจคนข้างๆ ให้กำลังใจเพื่อน ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนในครอบครัว ให้มีพลังใจที่แข็งแรงนะคะ เคยได้ยินอยู่ใช่ไหม ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจเราแข็งแรงแล้วนะคะ พลังร่างกายเราก็ย่อมจะแข็งแรงไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สั้นๆแค่นี้ อย่าลืมรักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็รักษาสังคม รักษาประเทศชาติของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชม วันนี้สวัสดีค่ะ